เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมภายใต้โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบ นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสายัน พิรมกิจ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมภายใต้โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย โดยมีรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาลทั้งสี่โรง ร่วมประชุมดังกล่าวด้วยตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับการสนับสนุนภายใต้โครงการ สนับสนุนการทวนสอบ โครงการโดยผู้ประเมินภายนอก ภายใต้โครงการ ที วี อี อาร์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งการดำเนินงานภายใต้โครงการต้องมีการกำหนดแผนการดำเนินงานและประชุมร่วมกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลได้รับทราบขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดทำเอกสารในการขอรับรองปริมาณ คาร์บอนเครดิต รวมทั้งรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในการคำนวณที่เกี่ยวข้องทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับการประสานงานจาก อบก.และที่ปรึกษาโครงการในการลงพื้นที่ให้คำแนะนำและสนับสนุนด้านวิชาการในการดำเนินโครงการและเพื่อการดำเนินงานเป็นไปตามแนวทางที่กำหนดเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงจัดประชุมภายใต้โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย โดยที่ประชุมได้ชี้แจงการคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้และรายงานผลการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเตรียมตัวสำหรับการทวนสอบโครงการโดยผู้ประเมินภายนอก การนำเสนอวิธีการคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้และเอกสารรายงานผลการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยนายสาธิตเนียมสุวรรณ องค์การบริหารจัดการเรือนกระจก องค์การมหาชน ร่วมกับฝ่ายเลขา คณะทำงานและผู้ที่เกี่ยวข้องของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ชี้แจงและหารือ การจัดทำเอกสารและการเตรียมหลักฐานสำหรับการทวนสอบ โดยนายสาธิตเนียมสุวรรณ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ได้ร่วมกับฝ่ายเลขาคณะทำงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องของเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ